เอาทำอะไรครับ
อ้าวสวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีครับผมมารับเสื้อ
มารับเสื้อใช่ไหมครับ
ใช่
เสื้อผู้จัดการเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปเอาเสื้อดีกว่า
อ๋อนี่พาจะเดินพาไปเอาเสื้อ
ครับครับ
แล้วทำไมใส่เสื้อตัวเดิมเลยเนี่ยมันครั้งที่แล้วก็ใส่ตัวนี้นี่
อ้าว ผู้จัดการก็เหมือนกัน
ใช่พวก
ก็ตัวเดิมเนี่ย
กูชายกับบึ้งนี่แหละสองคน
นั้นเดี๋ยวไปเอาเสื้อดีกว่าครับ
ไปเดี๋ยวไปเอาเสื้อกันอยู่ไหนไม่รู้
เสื้ออยู่ข้างหลังครับ
ข้างหลังแล้ว
ครับ
เดินไปเพื่อ
ก็พาเดินดูครับ
อ๋อเดินดู
นั้นเดี๋ยวไปเอาเสื้อดีกว่า
แล้วกล้องไม่ร้อนเหรอ
ได้แล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปหลังรถเลย
ครับ หลังรถใช่ไหมครับ
ได้ให้เข้าไปหลังรถเลย ไปไม่ใช่หมึงไปกองนี่ โอ้ย ไป เดี๋ยวผมรีบไปก่อนนะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนักฟุตบอลรออยู่ผมลืมเลยมีแข่งบอลอยู่โอ้ ต้องเล่นเยอะดิเดี๋ยวเล่นเยอะ เฮ้ยผลบอลเป็นไงบ้างวะพี่รีบไปเอาเสื้อพวกเองเนี่ย พรุ่งนี้ก็เป็นวันชิงชนะเลิศของพวกเราแล้วแต่วันพรุ่งนี้เราจะเอาแชมป์มาให้ได้ ว่าไงครับ
ขอชุดกีฬาใหม่หนึ่งชุด
ผมโทรไปสั่งร้าน Keadsara ให้ เตะมากันยังไงวะเนี่ยผลบอลเป็นไงบ้างวะพี่รีบไปเอาเสื้อให้พวกเองเนี่ย เป็นไงบ้าง
ได้แชมป์ครับ
เฮ้ยได้แชมป์มาเลยสุดยอดเลย
ครับ
ยอดมากทีมเราเฮ้ยเอาเสื้อไป สุดยอดมากเลยเฮ้ยขอบใจพวกเองมากเว้ยไป ร้อนไหม